ชาวลัคนาราศีพิจิกนะตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนตุลาคม เดือนที่ดาวขยับย้ายถึง5ดวงด้วยกันอันนี้ไม่นับดาวจันทร์ที่เดินทุก2วันครึ่งนะ5ดวงด้วยกันจริงๆย้ายก่อนหน้านี้แล้ว2ดวงก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์ตั้งแต่วันที่28กันยายน แล้วนอกจากนั้นก็ขยับย้าย3ตุลาบ้าง17ตุลาบ้าง18ตุลาบ้างที่สำคัญคือดาวราหูย้าย นะครับ แล้วส่งผลกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างไรตั้งใจฟังให้ดี ลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนเป็นเจ้าบ้าน นะครับดาวอังคารย้ายวันที่3ตุลาคมได้ตำแหน่งเป็นนิจ องศาอ่อนกำลัง นะ แล้วก็จะมีดาวอาทิตย์จะย้ายมาสมทบในวันที่18ตุลาคมก็มาเป็น ดาวอังคารเป็นประอาทิตย์เป็นนิดโอ้นะนั่นแหละแต่ว่ามันว่าองศามันค่อนข้างอ่อนกำลังนะ เดี๋ยวป่าเดี๋ยวนิดนิดงง <laughs> นะครับ แล้วก็ดาวศุกร์ซึ่งย้ายตั้งแต่ปลายเดือนกันยาไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้า นะอยู่ในภพลอยกลางฟ้ามีดาวเสาร์เล็งมาถึงผมสรุปให้ฟังอย่างนี้ก่อน ก็เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับมีเรื่องงงเรื่องงานปัญหาที่จะต้องเคลียร์และแก้ไขอยู่หลายหลายเรื่องด้วยกัน นะครับแล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับที่ มีงานนะครับที่เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าที่เป็นเรื่องของเอกสารสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆที่ต้องทำมากมาย ขอให้ดูให้ดีครับนะครับเพราะว่าสำคัญมากๆในช่วงเดือนตุลาคม ผิดพลาดไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ให้ความสำคัญกับชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างมาก เปิดมาวันที่ 1-5 อาจจะเครียดจุกจิกนิดๆมีภาระจุกจิกยุ่งๆที่ต้องแก้ปัญหาหลายอย่าง แล้วตัวเองก็อาจจะอารมณ์เสียอยู่บ้าง นะแต่ก็เชื่อมั่นว่าไอ้ดาวศุกร์ที่ไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าเนี่ยคุณก็จะแก้ไขปัญหาให้คลี่คลายไปได้ในทางที่ดีในเรื่องของการงาน แต่มันมีสิ่งที่ต้องทำซ้ำแก้ไขจุกจิกหงุดหงิดก่อน นี่แหละชาวลัคนาราศีพิจิก 6 ถึง 10นะครับนะจะจุกจิกเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะ หรือมันมีความรู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวอารมณ์ไม่ค่อยดี นะครับ11จนถึง15นะ11จนถึง15ก็ดูเหมือนว่างานจะเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้น คุณก็จะแก้ไขงานไปได้หลายอย่างแล้วดูแล้วก็จะเป็นที่น่าพึงพอใจกับผู้ร่วมงานหรือเจ้านายด้วย11จนถึง15นะ16ถึง20นะครับช่วงนั้นงานก็ยังเยอะเข้าไปอีก และเป็นงานที่คุณจะต้อง นะครับใช้เวลาในการทำตรงนี้ค่อนข้างจะมากมันเหมือนกับมันมีดีเทลมีรายละเอียดที่เราจะต้องลงรายละเอียดมากเราจะทำสุ่ม4สุ่ม5สุ่ม6ไปได้ นะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับ21จนถึง25ช่วงนั้นนะครับงานมีความสำเร็จดีแต่ให้ระวังอารมณ์ตัวเองระวังคำพูดตัวเอง ดาวพุธแม่งเดินอยู่ในเรือนวินาศดาวพุธเนี่ยเกี่ยวกับปากเกี่ยวกับคำพูดบางอย่างไม่พึงพอใจต้องเก็บไว้บ้างบางอย่างมันเป็นเรื่องที่พูดไปแล้วเสียมากกว่าดีก็อย่าไปพูดอย่าไปแสดงความคิดเห็น บางอย่างเป็นเรื่องของคนอื่น ไม่ต้องไปออกความเห็นไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์เยอะยิ่งนิ่งๆยิ้มยิ้มเข้าไว้ดีที่สุด21จนถึง25 26ถึง30ก็เป็นช่วงแห่งการแก้ไขปัญหาในเรื่องของงาน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทำไมผมถึงบอกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของงานและพยายามให้ระวังคำพูดเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานเองก็อยู่ในเรือนวินาศ เข้าใจนะอยู่ในเรือนวินาศและอยู่กับดาวอังคารเจ้าตัวของคุณแล้วก็ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งก็มาอยู่ในเรือนวินาศด้วยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้ชาวลัคนาราศีพิจิกให้ความสำคัญมากๆอ้าวแล้วเรื่องการเงินล่ะ เป็นอย่างไร เรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างฟังให้ดีนะ เดือนตุลาคมนะครับดาวอาทิตย์ดาวอังคารนะแล้วก็ดาวพุธตามมาที่หลังเนี่ย เล็งไปยังดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนอริแต่เป็นราชาโชคและเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก คุณจะจุกจิกใจไม่น้อยในเรื่องของการเงินแต่สุดท้ายแล้วปัญหาจุกจิกใจของคุณนั้นจะได้รับการแก้ไขจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี คนที่เราเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้จะให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลืออะไรเราบางอย่าง นะครับในทางที่ดีในเรื่องของการเงิน นะนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก แต่ต้องบอกก่อนว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับดาวอาทิตย์ที่ไปเป็นนิดเนี่ยอยู่วินาศเนี่ยบางทีอาจจะต้องลดทิฏฐิมานะตัวเองลงสักนิดนึง นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นราชาโชคเป็นอริ นะครับบางอย่างก็ต้องลดทิฏฐิลดอัตตาตัวเองลงบ้างอะไรที่ทำให้เราเป็นสิ่งเหล่านี้แล้วมันเกิดความติดขัดบางทีเราก็ต้องลดลง นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกไว้เลย นะครับสำคัญมากเพราะอะไรเพราะว่าดาวตนุรักของคุณคือดาวอังคารแม่งก็มีราหูกับมฤตยูทำมุมปลายหอกถึง นะก็เป็นเดือนต้องระวังสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักแล้วนะตั้งใจฟังให้ดีนะ ดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองมาอยู่ในตำแหน่งภพลอยกลางฟ้าไปโยกกับดาวอาทิตย์โยกกับดาวอังคารในเรือนวินาศมีดาวเสาร์เล็งมาถึง สรุปง่ายๆสั้นๆง่ายๆเลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังโสดจะคบหาใครคุยกับใครในช่วงนี้นะระวังถูกหลอกนะ ระวังถูกหลอกให้เสียทรัพย์หรือให้มีนำความยุ่งยากใจมาให้เรานะ ดาวชัดเจนมากเลยเพราะแม่งไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าและดาวเสาร์เล็งไปถึง แล้วก็ไอ้ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเองเนี่ยก็ดันไปโยกกับดาวอาทิตย์และดาวอังคารที่อยู่ในเรือนวินาศ นะครับนี่แหละครับระวังถูกหลอกระวังเจอคนพูดไม่จริงนะครับคนโสดนะที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกให้ระวังสิ่งเหล่านี้ให้มากเลยเตือนตรงๆนะครับ ดูให้รอบคอบส่วนคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วแล้วมีปัญหามาก่อนหน้านี้ ปัญหาจะได้รับการคลี่คลายไป นะครับหรืออย่างน้อยที่สุดนะอย่างน้อยที่สุด นะครับดาวศุกร์ที่ไปอยู่ในเรือน ลอยอยู่ในภพการงานเนี่ย นะครับใครที่มีคนรักหรือมีคู่อยู่คู่อาจจะเอื้อหรือสนับสนุนคุณได้ในเรื่องของงาน แต่ก็นั่นแหละดาวมันผมบอกเลยว่าดาวมันกึ่งดีกึ่งเสียไอ้ดาวศุกร์เนี่ยแม่งเสือกไปโยกกับดาวอาทิตย์และดาวอังคารและดาวอังคารนั้นเป็นตนุรักษ์เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณและไปอยู่ในเรือนวินาศ ผมเห็นดาวแบบนี้มาหลายครั้งมักจะส่งผลดังกล่าวเลยต้องบอกว่าให้ระวังนั่นแหละที่บอกอะนะระวังเพศตรงข้ามเข้ามาหลอกหรือไม่จริงใจหรือทำให้เรา วุ่นวายใจหรือเสียทรัพย์ได้ นะครับ